แม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมซองน้องคำพี่น้องเอ้ยอ้อยสบายดีปะลุงเนี่ยลูก
ไปบดง
ปะยัง นั่งกระแหล่งเพิ่นนั่งฮีเก๊ก พูดแม่กระไรผู้เจ้าเอาเซ็ตแท้ๆแม่กระไรเพิ่นพี่น้อง เพิ่นทาสีลงศพอันนี้ อ้ายหน้าแบกก็ได้ ไอ้ยังหน้าแบกคือท่านี่ให้นี่ โอ้มาคุงผูเนาะนี่เพิ่นปลูกไว้นี่เฮาคิดว่าคุงแม่ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดคอกเป็ดพี่น้องเอ้ย เป็ดเลยคอกไก่น้องแบงค์สบายดีปะลูกเนี่ยน้องแบงค์
บายดีปลาลุง
โอ้ยคอกเป็ดบ่
คอไก่
คอกไก่
ก็ไกลมันก็
<laughs>
แป๊บก็ได้
ไก่จักโต
แปด
โอ้ย
คือไก่น้ำนี่เล็กโต
ฮะ
ให้เล็บแบ๊ก
เอามาแต่ใส่ไก่
คือไก่น้ำนี่
สิได้มาอัดดิ
ซื้อเทิงแล้ว
แบ๊ก วงแบ๊กใดนี่
วางที่หามือล้างเด้
วงแบ๊กใด้
โอ
วงแบ๊ก
แม่นติ
แม่งใด แม่งเลยนี่
แม่นได้
โอ้ผู้เจ้าเขาไปเบิ่งดูเขาได้อีบ่เป็ดนะไก่นะ
มาดูแม่แอน
นี่
ไอ้สปูนั่นแหละ
พอดี
โอ้ยตอบก็ได้
เออผู้เจ้าก็
สวัสดีได้บ่สวัสดีได้บ่ สวัสดีได้บ่
สบายดีแล้ว
ให้อยากลงนะลุงเตงสิว่าให้ก็ลุงเตง
เออ
เกี่ยวกับทั้งมือถือ
อยากลงหาน้อง
มาทางนี้ไอคิว
สวัสดีพี่น้อง คือสวัสดีปะลุง
<laughs> คิวสวัสดีปะลุงคิว สวัสดีปะลุงไว้ลูก
คิวติดสินเลาะเลยเด้อ
อืม <laughs>
ถ้าข้าไปเล่นกลับมานี่เป็นแนวใหม่เลย
เออ
มักเลาะมีแต่ให้ผ้าป่ายบัดนี้
แม่นบ่เฮ้ย มันแม่มันอยากมาบ่
ดูในหัวเต้นนะมาจักขันจอง
นอนกันหนองเลย
แค่หมูแดงมีบ่แถวนี้เนาะ
นี่ นั่นในต้นมองยาวนั่น
กกใหญ่อยู่หำ
มาอันไงนี่ทั้งหัวนี่ก็มีบักลายหนึ่งเอาบ่หมด
ไง
บ่
มันโลนใส่แต่นะ
จะมันไข่หรือบ่ยามนี่มันไข่หรือบ่
ใช้ไหนป้าแย่มยังไง
ไข่ ไข่บักลายหนึ่ง
อืม
มันพูดก็
ว่าเห็นเหียนะก็บักลาย
เรื่องมันเหี่ยอยู่เลย
อืม อามาไผตัวดำๆนี่
มาบักกองเต็ง
มาสิมาหยาล้านนี่
มา
ลูกสิได้ใช่ไหมอัพดิ
ไม่ใช่เที่ยงหน้าเราอยู่นี่ไส
เด้อยู่ในหลุม
แม่เขาเนี่ยแม่มาใช้ค่ะ
โอ้
แม่อยู่ไหนมาจัก
บ่เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
แม่ไปอัดไว้คันแม่เขาไว้แล้ว
แม่เพิ่นก็ขึ้นท่ายังไห้
ชุ่มนี่และทาสีใส่
โอ้ เห็ดคอก
ว่า
เอาไม่ออกอัดไว้
ไก่
บอกมันทูได้
ลูก
ไอ้ไอ้ไก่ไอ้คิวน่ะใหญ่เติบเลยเด้
เออ ย่างไปน้ำห้องแล้วกัน ทูอยู่นี่
บอมไปทางใด
ไป
บอมไปตึงหัวน้ำโพ
นี่จ้ะ
ตึงเหของพวก
เอออยู่คอ
อืม
ไก่หันมันใหญ่เลยโอ้ย
ง่ายเลยบอก
อืม
ใหญ่เราไก่กันนะ
น่าสำหรับนี่นี่ตัวมันทรายนี่ฉันขนาดไหน
มันบ่ได้ไปไกลที่นี่
ขอนตีให้เพิ่นปลาลุงเบิ่งดูขอนตีนะ
เออไปเช้าแหละเหมือนนะ
ฉันขึ้นมาแหละไก่หัน
ขอนตีหน่อยขอนตีตอกลงซุป
เออ
มาตัวใหญ่กว่าหัน
เออใหญ่ไว้เนาะ
อายุไม่อาจนะ
อยู่อาหาร
ใส่เกลือบูดอีกได้ละเห็ดคัก <laughs> อิ๊
มาแต่เลี้ยงแม่ มาแต่เลี้ยงแม่แล้วกัน
ว
โอ้เสียดายไม่อัดเลยครับ
ห่วยมันบ่มีแน่ตอกนอนบ่ได้หูเดี๋ยวเอามาตอก
อ่า
ผู้เจ้าของบ่ได้หู
จะไม่เห็ดตุอยู่โอ้ยมาเห็ดตุดิ
ก็เอาได้ไหม
เออเฮ็ดโต๊ะแบบต่างค้าสองอันนี้
มันมันชอดก็อยู่ไหมมันเน่ามันบ่ทั้งหลุมค่ะ
เออเขาก็เขียนก็ต้องเขียนหนังสือ
เห็ดตุเลย
อ่าเห็ดโตเขียนหนังสือเห็ดเป็นอยู่บ่
ฮะ
เห็ดเป็นอยู่ อืมเห็ดโตะก็เป็นได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเป็น
เห็ดโตะก็เป็นเด้อ
เฮ็ดกระเบน
ปึ้งตั้งคือตั้งเงาหรือเป็นหยัง โอ้โหดี
อ่ะ
เป็นดูผู้นางนำอ้อยเพิ่น
โอ้ใส่คิ้ว
มีแข้งกี่เนี่ย
อืม
ไอ้คิ้วมาหล่อแล้วมือ
ตรงนี้
ไปคิวมาหรอก
ที่มาเราบ่ฮะ
ไอ้คิ้วมาหล่อบ่ฮะ
ใส่สั่นก็
<laughs>
เราแม่เอาอันนี้
เฮ็ดโต๊ะซอยอีโหโหลดตัด
เอาอันนี้
มีแต่มังคุงผูเนาะ
ก็ลังกะซีได้แม่มามุงใช่ไหม
เฮาคิดว่าเป็นมังคุงแม่
ยังบ่เป็นหมาผ้าขดอกฮะ
โอ
ลังกะซีน่ะมามุง
้
อย่างนี้
ใส่ตอกลัก
เออเอา
ห้าง
อืม
สังกะสีตัวนั้นมา
ตอกอันไม้อัน
ห้างห้างนี้
สั้นอันสังกะสีตัวแม่เก็บมาน่ะ อย่าเห็นมันเห็นมัน
หญ้ามันก็เขียวด้วยนะฮะเนาะ
เออมันคือ
โอ้ยของไก่ของเป็ดไล่ขอกแล้วนะ
น้ำลงไปบ่
ก่อนนี่ก็
สองคอกเลย
มีแต่ข้อคิวเอ้ย
สำคอกทางหน้าหน่อยเสียงคอกเบะแล้วนะ
มีแต่ข้อคิวเอ้ย
ก็คือเป็ด
ข้อยัง
ไอ้คิวก็มาเบิ่งหญ้าเห็ดคอกไก่
เบิ่งเลยแน่ผลแน่ผี
คิวก็เบิ่งบ่คิว
เออผู้ดี
เฮ
นี่ว่าแผ่นหนึ่ง
้ย
เออ
แผ่นหนึ่งก็พอเนาะ เรือแผ่นใหญ่นี่บ่
บอบอ
ฮะ
บอ
แล้วคิวอารมณ์เสียแล้วจังหน่อย
ห่อนเด้ใส่หมวกนะห่อนเด้คิวเอ้ย
<laughs> พูดไอ้อ้อยกับเขาเขาอัน
ใช้แต่ทงเถอะอันกระปูแม่ฮะ
มันก็ต่อได้คอนตีมันก็มี
อ้าว
นี่
คอนตีก็มีได้อ่อนเนาะ
มาเลย
คอนตี
คือหน่อยเถอะนะมีคายใช่เนาะหน่อยๆนี่กันนะคอนตีนนะกัน
เออ มาเลยเออมาแม่ อุ้ยบังเอ้ยดูนี่คิ้วไอ้เอ้ยก็ดูกันแล้ว
อะไร นะ ไม่ ได้นะแม่
เอ้า
<laughs>
ร้อยเนี่ยเอ้า
แม่เบาอย่างนี้
เอาจับเอา
เออเบาไว้เด้อ
อืม
อุ้ยมามาดู
อืม
อืม
เออ เห็นอะไรเห็น
สัตว์ ว้าวว้าว
เออเออเออระวังขี้เหนียวใส่ตาเด้อโอ้
มันจะอยู่อยู่บ้านเรานะ
เดี๋ยวพาแม่
น้องครับมาแยกไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยตะกี้กับแถวนี้แหล้วเนาะ โอ้ทางหลุมซุเพิ่นยังบ่ได้ทางเนาะ เขาเจ้าบ่ได้ทางทางหลุม
เอาแบ่งเงิน ไม่บ่ได้นะ
ว่ายังงูแต่อยู่
นี่ใบดูกำลังอ่อนเนี่ยมันขนูนใช่ได้
จักยามได้มีแมงขนุน
มันบ่มีไม้
หน่อยแล้ว
ที่ตะหมกเย็ด
นี่ได้ได้ไม้แยงไข่มดแดง
เอามาสังกะสีสองอันนี่
อ๋อตัวนี้สักก้อน
ตัวนั้นก็ได้จังตอกสองอัน จะพูดที่ไว้เก่าดังมาเลยคนกุ้มกุ้มไอ้เหี้ย นะ ยืนบักโด่งมา
ไปตู้ไว้หลังบ้านมานั่งกินเฮ็ดคลิป
อือพวกนี้
เห็ดโต๊ะไว้หลังบ้านเพิ่นนะบ่
คนมาก็
เนี่ย
พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดโต๊ะอันนี้นะ เอ้ย
เอาแม่หานี่
แบ่นน้องน้ำพ้นตัวตัวเดียวนี่นะ
เอาแบบทาซีใช่ไหมครับ
ป้าป้า
แม่นบ่เฮ้ย
มันไปทูในโลกของ
โอ
เมื่อยที่คนละตัว
้ แม่นบ่ตัวเดียวกันนี่แหละตัวนี้แหละ
บ่แม่นได้
บอตัวใหญ่อะตายตัวน้อย
จับเอาละ
แม่พัดตัวนี้น่ะ
แบน
แม่นบ่
แม่ไหน
อ๋อ
อืมแบ่อันแหนงเฮ้ย
สองเลยฮะ
เอาคือจอยกูนี่
ฮะ
น้ำจอยกูนี่ครับ
มันตู้อีกแล้วนี่นะ
มันตู้เก่าเนาะ
มันกินอีหยังเนาะหญ้ามันอ้วน
กินยังค่อยป้อนสามเวลาเฮ้ย
โอ้
ตอนเช้าก็ป้อนหมูแล้วก็ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแรกนี่อยากแล้วนี่วนวายเจ้าเลยนี่มา
จะป้อนนมบ่
<laughs>
ตะกี้มันหยอดแห้งนี่เจ้าแห้งน้ำจิบ่หลอด
ช่วยแล้วได้นี่นะบ่งมมึงมันมีรัง
โอ
มันหันน่ะคือมืดนี่
้ แม่นตอนน่ะจ่อยๆน่ะ
คนกับ คนกับบางคนก็ยุ่ยเก่าเนาะ
เออ
คนมันก็เรียบเลยเดียวนี้นะ
คนมันเรียบมันเกลี้ยงนะ
มันโดดโซ่นะครับ
แม่น นี่คือแบ่ติดพยาธิตอนนั้นน่ะเนาะ
ไม่ได้อยากเอาลงมาค่ะ
แบ่น้องน้ำพ้นมีตัวเดียวแหละพี่น้องเอ้ย
จำบ่ได้อยู่
แบ่ก็ไปนำคน
ลงกับอยู่ได้ได้เตะ
ตะกี้นี่โอ้ยสมมุติว่าสิรอดนะ
คิวเห็นบ่แบ่นะคิว นี่นี่นี่
คำยุ่ยนี่คืออยู่
แบ่ไอคิวบ่
เดี๋ยวเด็กชื่อได้นี่เนาะ
ฮะ
เอาไว้เอาแนวมันเนาะ
แม่นบ่แบ่ไอคิว
เอออยากเรียกเอาแนวมันจะได้
อืม แล้วจังว่าเอาไว้น่ะเสียดายจังว่า
มาคนกัน
คำไปซื้อน่ะอุ้ยแพงคือหยังนี่
มันทวงหูคือหยังเนี่ยนี่
นี่
กวงขายตัวน้อยกูนี่นะเก้าพัน
ย่างชนแข่งชนขาเถอะนะ
ว่าเอาได้กะคือสิแพงแท้เฮ้ย
นะสาว ตัวกระพันน้อยกูนี่กวงขายแบบถูก
เออ
แพงเนาะแบะอันนี้เนาะ
แบ่นี่แพงนะ
โอ้
ตัวอ่างนะ
เฮาบ่เคยเลี้ยงแบะจักเทื่อเฮา
เก้าพันพุ่นขายนะ
อืม
เขาขายแพงกันดอก
ถ้าแบบของข่อย
แม่น
แล้วเขาขายเขาเขาขายถือ
เออขยะมันตายเนาะ
อืมเพิ่นเฮ็ดคอกไก่พี่น้องทั้งตี้กับตะกี้เป็นคอกเป็ดเนาะใหญ่เนาะ
แพงได้เสร็จจ้ะ
เออขอกเป็ดเหียขอกไก่มันเป็ดมาข่อยนอนนอน
ไปสิบ่ประหารมันอีกบ่คอกไก่กับบาดนี้
เป็ดมันนอนนอก
แต่เลี้ยงเป็ดก็ยังมีแต่เอากินตลอด <laughs>
มันจะกินยาก่อนจังมันมัน
โอ้เพิ่นปูอันก็ไผ่ก็จนกอใหญ่เลยเนาะ
เบะ มันโซน
ใหญ่ไว้เด้เจ้าบ่หดน้ำมันยา บักออกอะไรก็อั่นหดน้ำมัน
ข่อยภาคเครื่องแล้วนะมันไหลหอดอยู่นะ
ตัดออก มันป่งหน่อได้
อืมได้ในกล่องเขาตัดมือนะชนะนี้
โอ้
พากันเห็นในของกับป้อนชนะนี่
โอ้
กระชองยังเดาฮะ
<laughs> คิวเอ้ย
มันเช้ากินยาเก้าบ่มัน
คิว
ฮะ
ตะกี้กินยาบ่แซ่บจังมันโซนกินบ่แซ่บบ่
คิวเอ้ย
โอ้ยกินไหนกันล่ะ
กินจ้ะ อืม
อันนี้มันคือแห้งนะซาหัวดังก็ล็อกล็อก
กิน
อืม
มันมันจ่อยมันโซนมันอยาก
ผูกเป็ดเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยในเพิ่นตากันผายาคู่
ชอบยังพัก
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามาในเด้อสบายดีพี่น้อง
มันเข้าแล้วไหล
บินเขา
โอ้
อืม
คิวไว้ไก่เขาสอบเขาคิว
ไก่เสียเสีย
<laughs> อ่าฮะ